เป็นไงบ้างเพื่อนๆต้มไก่ฉันพอใช้ได้ไหม ดูดิ กระทะน้อยๆก็ทำได้กับข้าว เป็นครัวเล็กๆ นี่ ก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆต้มไก่ใส่ ผักกาดขาวใส่สักหน่อยเนาะผักกาดขาวเนี่ย มันก็ต้องมีผักบ้างอะไรบ้างนะเพื่อนๆ เสริมสร้างวิตามิน ใส่ไปให้หมดเลย ผักกาด นี่ ใส่ไปหมดเลยเพื่อนๆ พอได้นะเพื่อนๆ